สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบครับ วันนี้เรากลับมาในเรื่องของการติวสอบก.พ.อยู่อีกครั้งหนึ่งฮะแต่คราวนี้จะเป็นในเรื่องของ Part reading หรือว่าในส่วนของการอ่านบทความและก็ตอบนั่นเองนะครับ ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาครับผมคราวนี้อันดับแรกเลยนะครับ หน้าตาพอเจอข้อสอบ reading มาเนี่ยนะ สิ่งที่ผมจะให้ทำก็คือเราจะข้ามการอ่านบทความไปก่อนครับ เราจะยังไม่อ่านนะ วิธีการทำเนี่ยนะครับ เราจะไปอ่านที่ตัวโจทย์แล้วก็อ่านตัวเลือกก่อนครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านบทความเสร็จแล้วก็มาอ่านโจทย์นี่นะ บางครั้งเราอาจจะจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ในบทความมีอะไรบ้างใช่ไหมมันก็จะทำให้เราอะต้องอ่านซ้ำไปซ้ำมานะครับ นี่คือวิธีการทำข้อสอบแบบอ่านนะครับ ข้อ 61 นะครับ ข้อ 61 เขาบอกว่า the purpose of this memo is to แปลว่านะ purpose เราต้องรู้จักนะคำว่า purpose ก็คือแปลว่าจุดประสงค์ครับว่าเขาเขียนมาเนี่ย this memo คือบันทึกเนี้ยนะครับ เขียนมาทำไม ถ้าถามลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของการถามบทสรุปของบทความนี้ ดังนั้นข้อ 61 เนี่ยหรือว่าถ้าเจอข้อสอบที่มันหน้าตาออกมาแบบนี้และการถามลักษณะแบบนี้ เราจะทำเป็นข้อสุดท้ายครับ ดังนั้นข้อ 61 เราจะยังไม่พิจารณา choice 1 2 3 4 เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการพูดถึงรายละเอียดหรือว่าจุดประสงค์ปลายทางใช่ไหมนะครับดังนั้นข้ามข้อ 61 ไปก่อนนะครับ คราวนี้มาดูข้อ 62 ครับ 62 this memo is written by นี่สำคัญที่สุดครับ written by เราต้องรู้จักโครงสร้างนี้ฮะ verb to be บวกด้วย verb ช่อง 3 เนี่ยนะครับ หมายความว่าถูกกระทำใช่ไหมในเมื่อถ้าถูกกระทำเนี่ยนะครับ จากคำว่าเขียนก็จะแปลว่าถูกเขียนโดย แสดงว่าข้อ 62 เนี่ยเขาถามหาคนกระทำใช่ไหมถามหาคนเขียนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในบทความทีเดียวนะครับ ต่อมาข้อ 63 ครับ 63 ครับ in order to คำนี้ต้องรู้จักเช่นเดียวกัน เพราะว่าในข้อความหรือในบทความหรือว่าในข้อสอบเนี่ยจะเจอคำนี้อยู่บ่อยๆ in order to แปลว่าเพื่อที่จะหรือการที่จะอะไรครับ เขาบอกว่า in order to get a 15 discount 15% discount ก็คือการที่เราจะได้รับส่วนลด 15%เนี่ยนะครับ all employees must หมายถึงว่าพนักงานต้องทำอะไรครับเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้คือบทความเขานะ ข้อ 61 เนี่ย เรายังไม่อ่านไม่แปลอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำเป็นข้อสุดท้าย ข้อ 62 ถามหาคนเขียน ข้อ 63 เนี่ย เป็นการลงรายละเอียดแล้วนะว่า เฮ้ย ถ้าจะได้ส่วนลด 15%เนี่ย ต้องทำยังไงครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านทีเดียวพร้อมกันนะครับ ข้อ 64 ครับ ยังอยู่ในขั้นตอนแรกอยู่ก็คือการอ่านโจทย์แล้วก็พิจารณาตัวเลือกนะครับ ข้อ 64 ครับคำว่า present in line 9 แปลว่าในบรรทัดที่9ฮะในบรรทัดที่ 9 เนี่ย means mean ก็คือมีความหมายว่า เราไม่รู้ว่าคำว่า present ในที่นี้เขาใช้ในฐานะอะไรนะครับ แต่เราจำเป็นต้องรู้พื้นฐานเลยว่าคำว่า present เนี่ย ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าของขวัญ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective เนี่ยนะครับ จะแปลว่าปัจจุบันหรือตอนนี้ และถ้าเป็นคำกริยา จะแปลว่านำเสนอ หรือแปลว่าแสดงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในบทความทีเดียว และเราจะหาคำตอบแบบรวดเดียวจบเลยนะครับ ส่วนข้อ 65 ครับ ข้อ 65 คำว่า according according แปลว่าจากอะไรจุดๆๆไป หรือตามเป็นการอ้างอิงครับเขาบอกว่า according to this memo ก็คือจากบันทึกเนี่ยนะครับไอ้ ABC Department Store เขาทำอะไรครับแสดงว่าเป็นการถามเนื้อเรื่องละว่าในบทความเนี้ยในบันทึกฉบับเนี้ยไอ้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาทำอะไรครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยครับข้อ 65 เนี่ยเดี๋ยวขอให้รายละเอียดไว้นิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคำศัพท์ที่เราอยู่แล้วเราต้องไปเจอนะครับ อย่าง choice ที่ 1 เนี่ยนะครับคำว่า special offer special คือพิเศษไหม offer คือข้อเสนอ อันนี้ต้องรู้จักนะคำว่า offer นะ แปลว่าข้อเสนอนะครับ ต่อมาครับ choice ที่ 2 ครับ working คือรู้อยู่แล้วฮะ working on Christmas celebration plan แปลว่าทำไมครับทำงานในช่วงที่มีทำไมครับ มีการเฉลิมฉลองนั่นเองนะคำว่า celebration ก็คือการเฉลิมฉลองครับ ข้อ 3 ฮะคำว่า asking for ตัวนี้ต้องรู้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ask for แปลว่าขอนะครับ ไม่ได้แปลว่าถามนะ แปลว่าขอนะครับ cooperation cooperation ก็คือความร่วมมือจาก customer customer คือลูกค้าครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าในบทความพูดถึงลูกค้าไหมพูดถึงความร่วมมือหรือเปล่านะครับ และ choice ที่ 4 ครับ choice ที่ 4 คือทำไมครับ making making คือทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาครับ identification card ก็คือบัตรประจำตัวไม่รู้ว่าอาจจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวอะไรก็ช่างกันแล้วแต่ แต่เป็นบัตรที่ยืนยันตัวตนว่านี่เป็นบัตรเนี้ยยืนยันว่าฉันเป็นใครนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มทำกันเลยนะครับ จากบทความหรือบันทึกนี้เขาให้เราอ่านใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราข้ามขั้นตอนนี้ไป แล้วเราก็ไปอ่านโจทย์แล้วก็พิจารณา choice นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราอ่านแล้วหาคำตอบไปเลยครับ memo จากบรรทัดแรกนะครับคำว่า to all employees คำว่า to เนี่ยมันก็เหมือนการเขียนจดหมายใช่ไหม to ก็คือหมายถึงว่าเขียนถึงใครครับแสดงว่าตรงนี้เป็นการระบุว่าฉันเขียนบันทึกนี้ไปยังหรือว่าแจ้งไปที่ใครนั่นเองนะครับ from แน่นอนนี่ก็เหมือนจดหมายใช่ไหม from ก็คือจากใครล่ะเป็นคนเขียน แสดงว่าตรงนี้ระบุผู้เขียนออกมาแล้ว ดังนั้นข้อ 62 ครับ จำได้ไหมข้อ2เขียนว่า this memo is written by ไอ้บันทึกนี้นะครับ ถูกเขียนโดยใครถามหาคนทำครับ และเราเจอแล้วในบทความคือคำว่า HR manager HR ก็คือตัวย่อของ human resource ใช่ไหมครับ ก็คือฝ่ายบุคคลหรือฝ่ายบุคลากรนั่นเองนะครับฝ่ายเอาละจาก HR manager เนี่ยมันมีอยู่ 2 ข้อ ดังนั้นข้อที่ไม่ใช่ตัดทิ้งทันทีฮะข้อ 1 ไม่เกี่ยวกับ HR manager และข้อ 3 ก็ไม่เกี่ยว เหลืออยู่ 2 ข้อครับ 2 ข้อคือ ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่เป็น HR manager ของบริษัท หรือว่า HR manager ของห้างสรรพสินค้าครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น manager ของใคร ก็มาดูตรงนี้นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ เขาเขียนบันทึกมาในบริษัทใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าใน our company แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าไม่เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้า ดังนั้นตอบคำถามได้ทันทีคือตอบข้อ 2 ครับแป๊บเดียวเห็นไหมครับ พอเราอ่านโจทย์มาแล้วเราจะรู้ว่า เฮ้ยเมื่อกี้เราอ่านโจทย์อะไรมาบ้าง พอถึงเวลาที่เราอ่านบทความเนี่ย เราจะเฮ้ยนี่ไงมันเจอคำตอบของข้อนั้นแล้ว ต่อมาครับคำว่าเรื่องนะ subject คือเป็นการบอกหัวข้อว่า ฉันจะพูดอะไรใช่ไหมครับ 15% discount ก็คือส่วนลด 15%ที่ ABC Department Store Department Store ก็คือห้างสรรพสินค้าครับ พูดถึงเรื่องของส่วนลด 15%ที่ห้างนี้เท่านั้น เวลาการอ่านเนี่ยนะครับ เราจะหาใจความสำคัญคือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ หาให้ได้แบบนี้ และเราจะเจอคำตอบของทุกข้อนะครับ ใครทำอะไร คนทำก็คือ ABC Department Store ครับ เขา offer ใช่ไหม offer คือเสนอฮะ ในที่นี้นะ เป็น verb นะ เสนออะไรครับเสนอให้กับ all employees คือพนักงานบริษัทของเรา ใช่ไหมเสนออะไรครับ 15% discount ส่วนลดในเรื่องของ on all merchandise merchandise แปลว่าสินค้าครับ purchasing ก็คือซื้อหรือการซื้อฮะ during ระหว่างคือหรือในช่วงใช่ไหมครับ the Christmas season ในช่วงคริสต์มาสนั่นเองนะครับ เราเจอแล้วครับ ใครทำอะไร ใครคือ ABC Department Store ใช่ไหมทำอะไรเสนอครับ เสนอใคร เสนอพนักงานบริษัทของเราครับ เสนออะไรครับ เสนอส่วนลด 15%แล้วก็เมื่อไหร่คือช่วงคริสต์มาสแสดงว่าที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วครับ เราเจอส่วนสำคัญละในส่วนของ paragraph แรกมันง่ายแบบนี้เลยนะครับ อ่านให้หาให้เจอนะ ใครทำอะไรที่ไหนและเมื่อไหร่ครับ แปลต่อครับ paragraph ที่ 2 ครับ in order to อันนี้ผมสอนไปแล้วใช่ไหม in order to แปลว่าเพื่อที่จะ receive แปลว่าได้รับครับ in order to receive this discount แปลว่าอะไรครับ แปลว่า การที่เราจะได้รับส่วนลดนี้ใช่ไหมครับ you must present your employee identification card at the time of purchase โอ้ยาวเยอะเลยแปลว่าอะไรครับ มีคำว่าอะไรโผล่ขึ้นมาครับคำว่า present ซึ่ง present มีถามอยู่ในคำถามข้อหนึ่งครับแล้วเขา present อะไรครับ เราไม่รู้ว่า present ที่นี้แปลว่าอะไรใช่ไหม แต่เขา present และพูดถึง identification card แสดงว่ามันน่าจะหมายถึงอะไรมาดูครับคำถามฮะคำถามคือ the word present in nine line คือตรงที่ผมวงสีแดงไว้ให้เนี่ยนะครับ มีความหมายว่าอะไร มันง่ายมาก วิธีการทำก็ดูเลยมาดูพิจารณา choice ครับ choice พวกนี้ฮะ copy show return explain 4 ข้อนี้เป็นคำกริยาทั้งหมดฮะ เป็นคำกริยาทั้งหมด ดังนั้นง่ายมากครับ ถ้าเขาถามว่ามันแปลว่าอะไรเนี่ย แสดงว่าหน้าที่คำมันจะเหมือนกัน ในเมื่อถ้าผมบอกว่าตรงนี้เป็นคำกริยาทั้งหมด เราก็จะมาดูคำกริยาความหมายที่เป็นกริยาของคำว่า present ครับ นั่นก็คือคำว่านำเสนอและแสดงครับ ง่ายมาก แล้วเราก็จะเจอคำตอบทันทีฮะเพราะ copy แปลว่าทำสำเนาใช่ไหมครับ show ก็คือแสดง return กลับและ explain แปลว่าอธิบาย เราเจอคำตอบทันทีครับ ข้อ 64 ครับ ง่ายมากเห็นไหมครับ ต่อมาครับ ข้อ 63 ครับ เขาถามว่า in order to get 15% discount การที่จะได้รับส่วนลดเนี่ยต้องทำยังไง เขาบอกไว้แล้วนี่ในบรรทัดนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าการที่จะได้รับส่วนลดเนี่ยแปลว่าอะไรครับ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวพนักงานครับ at the time of purchase แปลว่าจะซื้อเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็แสดงบัตรพนักงานด้วย แล้วคุณจะได้รับส่วนลด 15%ครับนี่ง่ายมากฮะ และเราก็เจอคำตอบเรามาดูซิมาดู choice เลยครับ เขาพูดถึงเรื่องของ celebrate ไหมมีการเฉลิมฉลองในช่วงของคริสต์มาสไหมไม่ได้พูดก็ตัดทิ้งครับ choice ที่ 2 ครับ buy anything anything แปลว่าใดๆ buy anything ก็คือซื้ออะไรก็ได้ on Christmas day only เนี่ยมันเกือบได้แล้ว แต่มันผิดตรงคำว่า only เนี่ย มีคำว่า only มาผิดเลย เขาบอกว่าเป็นChristmas season คือในช่วง Christmas ใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่าวัน Christmas เท่านั้น ดังนั้นข้อ2เนี่ยผิดเพราะคำว่า only นี่เลยนะครับ ต่อมา choice ที่3ฮะ Give this discount เอาส่วนลดนี้ไปให้ their families and friends ข้อนี้แปลกทันทีฮะ เพราะว่า 63 ก็ถามว่าการที่จะได้รับส่วนลด 15%เนี่ย พนักงานจะต้องทำอะไรใช่ไหม แล้วจะมาบอกว่าต้องเอาส่วนลดไปให้ อันนี้ผิดทันทีฮะ ตอบได้เลยคือข้อ 4 และข้อ 4 แปลว่า ต้องยืนยันตัวเอง prove that prove แปลว่ายืนยันหรือพิสูจน์ครับ prove that they are the employees of this company ยืนยันตนเองว่าฉันเป็นพนักงานของบริษัทนี้จริงๆ และควรจะได้ส่วนลดครับ ตอบข้อ4ฮะเอาล่ะ แล้วส่วนที่เหลือผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ ส่วนที่เหลือแต่เราไม่จำเป็นต้องอ่านต่อแล้ว เพราะเราได้ครบแล้วฮะ ได้บอกแล้วไงเราได้แล้วคือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะวิธีการตอบเราได้รายละเอียดทุกอย่างหมดแล้วครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบได้แล้ว ข้อ 65 เขาถามว่า จากบทความนี้ห้างสรรพสินค้านี้เขาทำอะไรครับ Choice ที่ 1 ครับ giving a special offer ใช่ไหมห้างสรรพสินค้าเขาให้ข้อเสนอพิเศษสำหรับคริสต์มาสใช่ไหมเฮ้ยข้อนี้เป็นไปได้เอาไว้ก่อนฮะ ข้อ 2 ครับเขาพูดถึง working ไหมมีการ working ไหมพูดถึงเกี่ยวกับการทำงานไหมไม่มีตัดทิ้งได้เลย เพราะเขาทำไมครับ ไม่ได้พูดถึงคำว่า working หรือเกี่ยวกับ celebration ไปเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ ตัดทิ้งได้เลยครับ ข้อ 3 ฮะ ข้อ 3 asking for ask for ก็คือขอความร่วมมือจากลูกค้า พูดถึงลูกค้ายังไม่ได้พูดตัดทิ้งครับ ดังนั้นเราตัดทิ้งได้แล้ว 2 ข้อครับ ข้อที่4ฮะ making making คือทำขึ้นมา making identification card มาสร้างบัตรประจำตัวให้กับพนักงานน่ะเหรอ ไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้พูดถึงเลย ดังนั้นข้อ 1 ที่ดูเขาให้น่าจะใช่ และมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วฮะ มาดูข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายนะ the purpose ก็คือจุดประสงค์ใช่ไหมของบันทึกเนี่ยเขียนมาเพื่ออะไรครับ choice ที่ 1 ครับ thank all employees for using โอ้ยเขาบอกว่าในช่วงคริสต์มาสนะ คุณไปซื้อของได้ลด 15%ถ้าเป็นพนักงาน เขายังไม่ได้ไปใช้ใช่ไหม ใน memo หรือในบันทึกเนี่ยบอกเฉยๆว่า พวกคุณสามารถไปซื้อของได้และได้ส่วนลด 15%จะมา thank ไม่ได้ครับ ข้อ 2 ครับ tell all employees about discount offer นี่ไง บอกพนักงานเกี่ยวกับส่วนลด key สำคัญคือคำว่า the discount offer นี่ไงครับ เดี๋ยวดูนะว่ามาข้ออื่นมีคำตอบถูกกว่านี้ไหมนะครับ มาดูข้อ 3 ครับ ข้อ 3 ask all employees to make identification card บอกให้พนักงานทำไมครับ ไปทำบัตรประจำตัว ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงเลยครับ ข้อ 4 ครับ invite invite ก็แปลว่าเชิญชวน เชิญชวนพนักงาน to celebrate คือไปเฉลิมฉลอง Christmas season ที่ไหนครับ ABC Department ไม่ใช่ครับ เขาบอกให้ไปซื้อของได้โดยได้ส่วนลด 15%ก็พูดแค่นั้นฮะ เหลือข้อเดียวคือข้อ 2 ครับ สรุปนะ เวลาเจอบทความทำอะไรก่อนครับ 1. ไปอ่านโจทย์ครับ และพิจารณา choice ถ้าเป็นไปได้ อ่านโจทย์ก่อนเลย เพราะเราจะได้รู้ว่าโจทย์ต้องการอะไรจากบทความ และเราพอกลับไปทำที่ไปอ่านบทความแล้วเนี่ย เราอ่านรอบเดียว และเราก็จะเจอคำตอบสำหรับทุกข้อ ฝึกทำแบบนี้มันจะ save เวลาในการทำข้อสอบคุณมากๆครับ และสุดท้ายฮะ5ข้อที่เราทำไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ เราก็ได้คะแนนในส่วนของ reading มาอีก 5 คะแนนนะครับ ใน reading เนี่ยนะมันมี 10 ข้อ อันนี้คลิปนี้ผมแบ่งทำมา 5 ข้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันอีก 5 ข้อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องของเราแล้วก็ทางเพจของ Facebook ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนสอนครับ ยังไงก็มีเวลาเนี่ยนะครับให้ทบทวนภาษาอังกฤษมากๆ อย่างสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะ มาดูซิว่าการที่ผมอธิบายให้คุณเนี่ยคุณเข้าใจเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใช้เวลาอยู่กับมันแล้วคุณจะทำได้ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ